อย่าร้องนะเดี๋ยวเล่นแล้วออ้ออันนี้มันสูตรสองใช่ไหมที่แม่ซื้อเปลี่ยนให้น้องอ่ะออใช่ทำไมอ่ะขอลองดูหน่อยดิสูตรสไม่เคยกินเคยกินนซุนหนึ่งอ่ะเฮ้เร็วๆลูกร้องแล้วเดี๋ยวกินตรงนี้ไม่ได้ไเขาเดี๋ยวไปแอบกินก่อนเอาาโอ้โหโอ้โอ้กอช็อให่ขนมหนูอยากได้อยากกินเยว้าวไ้เนี่ยเหมือนกันลูก ตกใจอะไรกันเนี่ยก็ขายขนมฮาโลวีนเนี่ยติมฮาโลวีนเนี่ยไปไหนกันตกใจอะไม่อยากกินอะยังใหม่เลยลองกินดิลองกินสิน่าไมีแๆนะเูไย อาวางเอาวางขนมขนมไปตุ๊ดขนมหายพอดูเห็นไหมมีหลายสีเลยดูนน้น

เน่ยเขามีขบวนอะไรกัไม่รู้น่ะหน้าบากทางน่ะเห็นไหมขบวนขบวนอะไรวนอะไรไม่รู้เรามาดูดลอะไรอ่ยลูกนม่ขนมหาพอไปอีกแล้วแน่เลยพอขึอนมพอเรียกน้องได้ไหมอะไรซ้ออะไรอะลูกีลี่มาอันนี้ให้ห่องสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเบสิบเอ็ดหน่ง1อยสามหน่ พอ,อแล้วก็พ่อพอ่ะไม่ยอมอยู่บ้านเลี้ยงๆๆน้องตายสิพ่อฐานที่ขี้บทกิดอันเดียวกันออกมานไม่ให้ไม่ให้หรอกเฮ้ย